สวัสดีนะครับผม <laughs> ตัวแรงพี่สัน จบกันเลย เป็นไรพ่อ
ว่าลูกสูบติดอ่ะ
ลูกสูบติด โอ้โห
ลูกสูบติดเป็นไร
ตัวแรงพี่สันนะครับตัวนี้ตัวที่
ที่นี่มุนถอยหลังมันยังมุนอยู่ถอยหลัง
สมคิดทำให้นะครับ แต่ว่า
มันไปรออยู่โต๊ะมะม่วงนู้นร้อน
เอาถัง
รออยู่โต๊ะมะม่วงนู้นน่ะ
แซทีมาใส่เอาเดี๋ยวหัวทอง turn ได้ป่ะตัวนี้ turn
เดินมั้ง
เกมกลางนาเลยนะครับ ได้กี่รอบป่ะ
หารอบ
5 รอบ <laughs> ลูกติดเรียบร้อยเลย เรียบร้อยไปเลย
ติดหรือเปล่าน่ะ
ยังหมุนได้อยู่อ่ะมันเป็นอาการยังไงอ่ะ
แรงแรงยัง ไม่รู้ตอนมามุนว่า
แรงเบี่ยงไม่พอมันโมเล่มันไม่ได้
ลูกสูบติดว่า หมดเลย
บางที โมเล่มันเล็กมันก็ไปไม่
ไม่ใช่มันไม่ใช่อาการอึกบักอะไรไหม
ไม่รู้อ่ะต้องถามแล้วพ่อ
อ๋อเดี๋ยวถามไปสันนะครับ
โมเล่แรงเบี่ยงมันไม่พอ
แล้วโอ้เรารถลากมาใส่กันกลางนาอะไรเงี้ยเนี่ย เรียบร้อย <laughs> 5 รอบติด เกมเลย
โมเล่ตัวนี้มันแรงเบี่ยงมันไม่พอมันไม่ได้สูตรมัน
ได้ล้อใหม่ด้วยล้อสุทนวง26 12 ใบ โอ้ล้อใหม่ล้อใหม่ <laughs>
เฮ้ยใครมาวะเนี่ยเฮ้ยพี่เอนี่หว่า
มันเป็นยังไงอาการน่ะ
เหมือนเดิม
ลูกเบรก
น่าจะลูกเบรกเพราะว่าเปิดวาล์วมาดูแล้วมันไม่ได้หลุดอะ ทีแรกนึกว่าแต่วาล์วหลุดมันปึ๊บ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 
มันจะอึกไหม
ลองหมุนดูดิ
ก็หมุนได้อะ
หมุนได้แต่ว่ามันอันนี้นะ
นะแค่เนี้ย
หมุนได้เดี๋ยวพี่สันเนี่ยลอง
ลองสิ
แรงเบี่ยงมันไม่พอ
ลูกติดลองดูดิต้องลองมาหมุนดูต้องลองมาหมุนมาควงดู
จริงฮะ เสียงอะไรคึกๆเมื่อกี้
นี่แหละ
เสียงว่าดังคึกๆนะครับทุกคน
เรียบร้อยเลย
เกมเลย
เกม
เกมกลางนา
เลี้ยง
จบเลย
ไงกำลังมันเลยกำลังแพ้
แพ้5 รอบ
ห้ารอบแหละห้ารอบได้แล้วก็
5 รอบ 5 รอบเกมว่างั้นเถอะโอ้โห
ห้ารอบ แม่ กรึบพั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 บ พอหันมาดู
ควันมีควันสะอึกไหมตอนมันออกอ่ะ
ไม่มีควันสะอึก
แล้วมันบอดไปเฉยเลย
มันติดเลยอะลูกติดเลยอะแต่มันไม่ได้เบรกเพราะว่าเราไม่ได้มาไวไง
แต่ว่าติดแล้วก็
เรามาเรื่อยๆไง
ดับเลยใช่ไหมอาจดับ
ไม่ดับถ้าพอดับเครื่องก่อน
แต่ว่า อ๋อ
แต่ว่าเรียบร้อยแล้วแหละ
ใช่ เรียบร้อยก็ เท่าไหร่
ฮะ
อีกเท่าไหร่
2,800นะ
2,800
ก็ ปอก2,200แล้วก็ประเก็น200กว่าบาทประมาณ2,500เพราะว่าคราวนี้น้ำมันเครื่องเดิม
2,500
เนาะ
เรียบร้อย อุตส่าห์ฉลอง <laughs> ล้อใหม่เลยนะ
แต่ฉลองรอบใหม่
สาฉลองล้อใหม่ด้วย วง26ไง
26วิ่งดีนะ
วิ่งดีไหมดีดิกระแทกโอ้โห
แต่ว่าต้องวิ่งให้มันลอย
เปลี่ยนเดี๋ยวหัวทองใส่ เออ เอามาเลยช่วยเลย
แจก
เปล่า
ตอนนี้เลยไปตรงนู้นมันยกง่าย
บายบายเย็นๆนั่นน่ะ แรงลุง
รถแรงลงอันนี้แหละ
รถแรงลุง รถแต่งมันต้องแรง
แรงไม่ได้ความไอ้มอเล่มันเบี่ยงไม่พอ
นั่นแหละ
มันไม่ได้
มันเป็นของแรงเลยต้อง <laughs> ทำใจ
เพราะงั้นเขาก็ดัดแปลงใส่กันหมดเลย
ท่อใครเนี่ยท่อพี่เสือปะเนี่ย
เอกต่อไปเสือ
ท่อพี่เสือท่อซิ่ง
แพงมันเนี่ย 2,500 ตอนนี้1,000 กว่าบาท
โอ้โห โอ้ทีมกู้ภัยทางเลน
ฮะ
ทีมกู้ภัยทางเลน โอ้ดูดิ
หมอ
เกมกลางนาเลยอ่ะ
ดึงไปงุ้น
โอ้โห
อันนี้มันเย็บผ้า
ถ้าไปคันเดียวทำไงพี่สันจ
ฮะจบ
บเลย ดีนะอยู่ใกล้บ้าน
เหลือหนาไม่โลมันหวานเนี่ย
เดี๋ยวเอาหัวทองไม่พ้นหัวทองอีกแล้ว
ยังไม่ หัวทองรับทุกงานน่ะถอดจน
ขี่ไม่ออกเยอะไม่ออกหัวทอง
เวียงมาทางงู้นเวียงมา
เกี่ยวรูดหมดแล้ว
บ้านเราเองรู้
เอา โอ้โหเอ้า
ที่มันยังอยู่ได้วะซื้อเครื่องเนี่ยเอาซื้อเครื่องได้ ซื้อเครื่องรุ่น
พอไหวไหมแล้วผมช่วยยก
ใส่ห้า
เดี๋ยวรับก่อน ตรงนี้ก่อน อ๋อ
แต่ห้าไง
เอาตรงนี้วะ
เอาไปพี่สัน
ยกให้ลอย ยกให้ลอยใส่ตัวนี้ก่อน
โอ้โห แบกไซบาอาชีพเก่าเลยเนี่ยรักเครื่องเนี่ย
วาง ก่อน อ่ะ
อ่ะใคร
ไหวป่ะลุง
อ้าวลงไหวเปล่า ไหวไหม
มาฮะ
เฮ้ยลงอ่ะไม่ไหวอ่ะผมไม่ไหว <laughs> ลงอ่ะไหวผมไม่ไหว <laughs> เอ้าวางกรึบ มีสัก5 เครื่องไม่อยากแบก
เดี๋ยวยกใหม่ใช่ไหม
เดี๋ยว
มันตรงรู
ยกในเดี๋ยว
ยกอะไรอ่ะ
ให้มันขยับตรงรูอ่ะ มันจะได้ใส่ได้เลย
เดี๋ยวลุงเดี๋ยว เอา
มาไหม
อ่ะ
พอ
พอไหม
พอ
ทำไมพอผมต้องพอละ ฮึบ โอ้ กู้ภัยทางเลน ไอ้ดุกไปแล้วไอ้ดุก
ให้ดูไปแล้ว
ไอ้ดุกไปแล้ว ไอ้ดุกสมคิด โอ้ ก็จะเปลี่ยน ตัวลง ของแรงทำงานไม่ได้เลยอ่ะพี่สารทำไงเนี่ย หมดกันเลย
รีบไปอัดเกินไปอ่ะผมก็ไม่ได้นึ่งเอาไว้ไง
โอ้
ก็ลืมไปว่าวันนั้นที่เอาไปลองมัน
เฮ้ย ไม่ขี่รถเครื่องมาแล้ว เอารถเครื่องไปเลย แหม อุตส่าห์จะออกงานครั้งแรกทันที จบกันเลย
เอาให้ได้ตัวนึงก่อน
โอ้โห
ไม่ตก
ดุกท่อซิ่ง เปลี่ยนกันกลางนาเลย เกมเลย อ่ะเรียบร้อยแล้วครับเปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว ก็เอาหัวทองลง ไปแล้ว สงสัยจะทำงานไม่ได้แล้วแต่ตัวเนี้ย
ฟังเสียงมันแปลกๆตั้งแต่ตอน นั่นแล้วตอนเช้าแล้ว
โอ้ เสียงมันแปลกไงบอกมันเป็นไงอ่ะ
เสียงมันแปลกมันดังยังไงมัน เสียงมันก็เบรกปุ๊บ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 อะไรอย่างเงี้ย
เสียงมันแมงๆไปแล้วนะ
นั่นแหละ
โอ้โหจบเลย
เสียงมันเข้าแล้วเสียงมันเจ็บ
ฮึบ ไปแล้วไปแล้วครับ <laughs> มันทุกเครื่องโดยเฉพาะ <laughs> บาดเจ็บอีกแล้วพี่สัน น่าจะหลายบาท บอกถ้าลูกกินจริงก็ ตก 3,000 นะครับ ถ้าสมมุติว่าถ้าลูกเบรกนะแต่พี่สันบอกลูกเบรกอีกแล้วนะครับ ไปแล้ว เพิ่งเห็นพ่อตาพี่สันบอกว่าเพิ่งได้5 รอบก็ <laughs> น็อกเลยเครื่อง รับจ้างนะครับ พอรับจ้างใช่ไหมเนี่ย
แล้วเลยเนี่ย
รูปด้วยเหรอ
แค่เข้าไปแล้ว
กี่คันน่ะไอ้กี่ไร่อ่ะ
เด็กไล่
17 ไร่ 17 ไร่นะครับ
วางก่อนมันก็บอกมา8 ไร่ ทำเลย
มาลงรถไม่ได้มาเหรอ
โลกไม่ไป ไม่ชอบใครไม่ไปโลก
เออ
อันนี้ก็ไม่ถูกใจก็ไม่มาแหละ แต่คนอื่นก็มาแล้ว
ครับ ตัวนี้ก็ ของพ่อตาพิสารนะครับที่ยกไปทำที่อู่ช่างนบมานะครับ นี่ มาสองคัน กับพี่สันนะครับ แหมยังแข็งแรง ยังพิ้วไหวได้อยู่นะครับผม <laughs> อะไรสัน
ต้องเอา ขันให้มันติดเลยอ่ะ ต้องเอาลูกยางออกอ่ะ
อ๋อ ไป อ้าว ถือไปด้วยไหม เดี๋ยวรอดูอยู่ อาจจะไม่แรงเหมือนตัวเมื่อกี้แล้วนะ
ตามภาษาไม่ทัน
ฮึบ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 โอ้ ไม่สนุกเหมือนตัวเมื่อกี้แน่เพราะเมื่อกี้เป็นเครื่องแต่งนะอันนี้เป็นเครื่องเดิม โอ้ ช้าใช่ล่ะ เร่งหน่อยเจ้ ไปแล้ว <laughs> หัวทอง vs หัวส้ม นี่ โอ้พ่อเลี้ยวโหดมาก <laughs> ดูพี่สันสิ ไหวหรือเปล่า เดี๋ยวข้างล่างเขาว่ารถเบียร์รอยรถไถติดนะดูพี่สันว่าจะลงหล่มเป็นสภาพไหนนะไม่เคยเห็นพี่สันเขา ขับรถล่ำนาจริงๆจังๆสักทีนะ <laughs> แรงได้แรงไหน โอ้ เคยขับรถแต่งแล้วขับรถเดิมแต่คนละเรื่องเลย ก็โอเคแล้วผมสำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับขอจบเพียงเท่านี้ด้วยนะครับผม ก็ขอบคุณนะครับทุกไลค์ทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมอาจจะตอบช้าบ้างอะไรบ้างนะครับ ก็อย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหนนะครับผม สำหรับวิดีโอชุดนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ